วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ใครไม่ดูคลิปแล้วถามหาลิงก์ถามหาโค้ดอั่งเปา หรือถามแม้กระทั่งว่าไปเอาโค้ดอั่งเปามาจากไหน ก็รายละเอียดมันมีบอกในคลิปหมดแล้วค่ะ คือบอกจนไม่รู้จะบอกยังไงแล้วก็ยังถามคำถามเดิมๆซ้ำๆอยู่ก็บอกอีกรอบหนึ่งดูคลิปนะคะ ถ้าคุณไม่ดูคลิปคุณก็ไม่รู้คุณก็จะไม่เข้าใจ จะยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนการหาเงินออนไลน์ หรือคลิปประมาณแบบนี้การดูคลิปสำคัญนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่า เอ้ยเขาทำอย่างนั้น เขาทำอย่างนี้เขาถึงได้ เขาบอกให้เราทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เราก็ลองดูจบแล้วก็ลองทำตามดู ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันนี้คือในกรณีที่เป็นการแจก Wallet ฟรีนะ แต่ถ้าเป็นคลิปสอนการหาเงินออนไลน์อ่ะนุชอยากให้ดูหน้าโปรไฟล์ช่องแล้วก็เลื่อนดูคลิปล่าสุด เพราะว่ามันจะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ ยังไงก็ดูดีกว่านะ ดูหน้าโปรไฟล์ช่องดีกว่า เพราะว่ามันไวที่สุดแล้ว บางคนไปคอมเมนต์ในคลิปที่ผ่านมาเป็นปีแล้วอย่างเงี้ย มันข้อมูลมันก็ไม่อัปเดตเท่าไหร่นะคะ ส่วนวันนี้นะ วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:08 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาคือคำนี้ เวลาได้โค้ดอั่งเปาได้ก็ไปพิมพ์รอที่ไลน์ได้เลยพอถึงเวลาเราก็กดส่งแล้วก็รับ wallet ฟรีได้เลยนะคะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ